เฮ้ยจะหยุดกับคนนี้อีกโอ้ยวันนี้โชคดีจังเลย แต่ไม่โชคดีเหมือนกับเมื่อกี้ ผม จิตคุกสุด นะผม ทำการเอาบ้านนี้กลับมาผม และผมก็ทำการผมจัดปาร์ตี้เลย นี่นะผมต้องจัดปาร์ตี้แล้ว จัดปาร์ตี้ ต่อไป อธิบายมา เอาแบบเดิมเลยผมเอาแบบเดิม ยืนยัน ต่อไป ผมจะส่งให้ทุกคนเลยส่งให้ทุกคนเลย ผมจะส่งให้ทุกคนเลยที่ผมต้องเชิญไป ผมจะส่งให้ทุกคนที่มางานที่นี่ผม ส่งให้ทุกคน มา ไปชื่อเพื่อน เชิญสำเร็จ เพลงอ่ะ มีเพลงไหมเนี่ย โอเค ไปเอาเองแล้วสินะ พี่เครียดทีบผมเนี่ย แต่ขี้ว่าทำไงดี ผมก็ลงต้องมาอัดมาในเมื่อที่นี้ผมทำการเชิญทุกคนมาเลย เชิญนะมาหาคนก็ต้องเชิญมามันก็ไม่เชิญนะ ก็คือมาแค่นี้ผม เอาเค้กมาเลยผมเอาเค้กมาเลย จัดเค้กพร้อม ผมจัดเค้กพร้อมในหนึ่ง step ถ้าอีก step หนึ่ง บาร์บีคิว ทำการ ไปนั่งผม มา นี่แหละ ย่างเตามา ไปเร็ว อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ให้ทุกคนเลยแอปเปิลด้วย มาแอปเปิลด้วย แอปเปิลทีละ3ลูกกับช็อกโกแลต และอีก1ชิ้น และอีก1ชิ้น1ชิ้น2ชิ้น2ชิ้น เริ่มการเตรียม อย่างพร้อมแล้ว กับป๊อปคอร์นไม่เป็นไฟ อาหารฟาสต์ฟู้ด อาหารฟาสต์ฟู้ด มา เป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดแล้วผม เตรียมมาเลย เดี๋ยวจัดไปก่อนผมอาหารฟาสต์ฟู้ด แล้วเค้กวันเกิดแล้วหายไปไหนวะ เค้กวันเกิด ไอ้วะเค้ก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  เค้ก โทรศัพท์คอมพิวเตอร์ เอาไปก่อน เอาอย่างนี้ก่อนไปตรงนี้กับคอมด้วยโอเค นี่แน่ มาไป โอเคได้ละเค้กวันเกิดนะ วันเกิดว่าคนนั้นกินอ่ะ มา นำใจไปเลยเค้ก2ชิ้นเลยนะ เค้ก2ชิ้นนี่กินหมดแล้วเนี่ย อันนี้เค้กไม่กี่ชิ้นนั่นเนี่ย แค่ไม่กี่ชิ้นเลยนะ บาร์บีคิวตั้งเตาพริก ย่างเตาแล้วก็ย่างเตา1ชิ้น1ชิ้นแอปเปิ้ล แล้วก็ต้องน่องไก่ก็มาด้วย น่องไก่ ก็ต้องมาแล้วก็ ไข่เจียวด้วย เจียวก็มาเหมือนกันนะผม ฟาสต์ฟู้ด เชิญรับประทานได้เลย จะสั่ง เชิญรับประทานได้เลย เร่ฟินาเร่ ฟินาเร่อะ น้องไก่ก็ต้องมา น้องไก่อีกหนึ่งชิ้น และเขาแค่นี้มาแค่นี้แหละมาแค่นี้มา ตกแต่งสักนิดหน่อย แล้วก็ต้องตกแต่งสักนิดหน่อย ไหนว่านั้น หาไม่เจอครับหาไม่เจอ เป็นปาร์ตี้มาปาร์ตี้เร็วสิ พวกอะไรก็ได้นะพวกอะไรกินก็ได้นะ สวัสดี ไปพวกอะไรก็ได้ นะวันนี้ผมต้องมาหาอันนั้นอีกแล้วสินะ ไม่หนึ่งชิ้น วัน เกิดนะ โอเค ทำเสร็จทุกอย่างหมดแล้วก็การกิน ช็อกโกแลตไว้ นี่แหละ มันยังมีคนมากินไหมเนี่ย เตรียมอาหารพร้อมนะพวกกินได้เลยพวกกินได้เลย นั่งกินกัน นั่งกินกันเลยง่ำ มาง่ำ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 อ่ะอิ่ม ง่ำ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  ง่ำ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 โอเค ฟาสต์ฟู้ด งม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  มา ด้วยหมูน้อยนะพวกหมูน้อยนะ งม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 โอเค หนึ่งของนาย หนึ่งของนายนะ นายนะพวก มา ได้ทำการผม ต้องทำการจัดปาร์ตี้แบบเรียบง่ายแบบไม่ต้องทำอะไรยากๆเย็นๆอย่างเช่น เปิดเพลงนี้ผม คือผมนี้ได้นะมาไปกินเค้กก็ได้นะพวกกินเค้กก็ได้นะ งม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  งมงมงม จะได้จะแกะ งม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 อร่อย เค้กมาเยอะเกิน งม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  งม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 เสร็จแล้ว งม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 เค้กมาเยอะเกินกินมันไว้เนี่ย มีเค้กเยอะเกินเค้กมันเยอะเกิน เค้กมันเยอะเกิน เค้กมันเยอะเกิน มันเยอะเกินว่ะ อร่อย อร่อยจัง ของหนึ่งของนายนะ ไหน อร่อย เค้ก ดื่มน้ำสักนิดหน่อยละกัน ดื่มน้ำ อิ่ม มา ยำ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 อิ่มแล้ว เฮ้ยมีว่ะ ก็มีว่ะ
What the fuck?
บาย